เอาไปสามโตก่อน
อืม
แล้วก็สองโตก่อน
อืม
นี่คือตองหมดเด้อ
เออ
เรียกหน่อยมาเถียงกัน
โอ้
อันเรียกออกตัวไหนว่าสั่น
โอ้
ล่างอย่างเดียวเลย
โอ้ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้พามาตามแนวทางของพ่ออนันต์ครับ มา แนวทางของพ่ออนันต์นะครับเนาะมื้อนี้สิมีตัวเลขยังฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับตั้งช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม ส่วนแนวทางพ่ออนันต์วันนี้จะเป็นตัวไหนนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ มากระจัดขัดกับพานครับคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาครับ พ่ออนันต์วันนี้จะได้ตัวไหนไปฟังพ่ออนันต์จะเล่าให้ฟังครับ เอฟ ซี สวัสดีพ่ออนันต์ครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อัน
มันเป็นไง
พวกเขาเจ้าถือน้ำไหลที่ว่า
ถือกน้ำหมดตำบลเลยบ่
เลาะนี่ มันน้ำพัง
เออ มันเป็นจังได
ถือเป็นแสนก็มี
ถือกเป็นแสน เฮ้ย เป็นจังไดที่จังสิได้คักได้เนี่ยแท้มันเป็นจังได
มือ จังมือนี้เห็นบ่
อ่ะ
มือนี้วันที่สามสิบ
ครับ
หมดพอไว้พอเฮี้ยง
อ่ะมา
มาถ่ายทำแล้ว
ครับผม
อิหยังก็ไอ อิหยังก็
เดี๋ยวนะ
โค้งสุดท้าย
เออโค้งสุดท้าย
แมน มานี่
อ่า แต่ว่ามันสุดท้ายแล้ววะเถอะ
ครับผมก็เล่นนอนยามแรงมืออื่นเรียกออกได้มืออื่น
เออ ตื่นเช้ามาคือเช้าวันหวยออก
ครับ
งวดวันหันที่เราพี่น้องงวดวันที่หนึ่งวันหัน
ผมบ่ได้หาบินบ่เห็นยังว่าคันเห็นมีบินตัวอย่างให้เบิ่งพร้อมนะ
เออมันเป็นจังไดเว้ามาดูมันเป็นจังได
จักลงปากจังได
ฮะ
บอกเขาเยาไปเขาเยาละถือน้ำเหมือดมันบัดเจ้าของซื้อมันบ่กลับบ่บ่ตัดตัวนี้
โอ
โอ้
ดวงเพิ่นต้นนี่
ตายตายตายไว้ตัวนี้
ถึกเป็นแสนก็มี
ถือเป็นแสนก็มี
ปัดโธ่
แสนกว่าพุ่นเนี่ย
แสนกว่า
อืม
ได้ยินจากปากพ่อนั่นนี่
ผมเนี่ยเพิ่นถามผม
เออ
ผมได้บอกสู่ฟังได้ตัวไอ้งวดนี่ว่าซั่น
เออห้องถามกัน
อืม
เลยจอดรถได้บอก
โอ้
ก็ได้ตัวนั้นกับตัวนั้นว่าซั่นหรอก
อ่า
อืม
บัตรสุดท้ายวัดที่นี้แหละวะอย่าลืมเด้อซื้อเจ็ดสี่สามไปเนี่ย
เจ็ดสี่สาม
บอกเพื่อนน่ะนะ
ครับ เจ้าของก็ซื้อดิ
เออ
เจ็ดสี่สามเหมือนกันนี่
เออ
โอ้
แต่ว่าหันบ่ได้ตัดทั้งท้ายออก
โอ
ยายก็ว่าโอ้ยเลขข่อยมันขึ้นตัวนึงนี่ว่าซั่นหรอกลงตัวนึงขึ้นตัวนึงว่าซั่น
้ เออ
โอ้ยเสียดายแฮงเลยยังวะว่าซั่นผมก็สิได้หลายเติบอยู่
ว่าสันจะได้สามตัวตัวนี้
ห่วย คันขึ้นไปผมนี่ผมได้สามตัวผมก็สิได้
โอ
ร้อยคูณห้าสิบก็สิได้หลายบาทอยู่เด้
้
โอ้
เออ
จะได้รถคันใหม่เลยว่ะเถอะ
ปาดโทษ
โอ้ย
อืม
ปาดโทษ เจ็ดสี่สาม
โอ้ยก็
มันเป็นจังไดได้มาแบบไหน
ก็ยังว่าลวงปาก
โอ
มันเป็นล้วงปาก
โอ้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 
บ่เคยว่าเด้ผมบอกพ่อยิ่งบอกกันพ่อไว้มือนั่นก็คือมี
เออ อ่ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งมันบ่
เจ็ดหนึ่งหนึ่งพี่น้องอันนี้ก็ชิวเฉียดมาก
เออ
อืมเจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกศูนย์เจ็ดมันบ่
อ่า ครับผม
แล้วก็ อย่างสองตัวแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์
อ่า
ครับ กับสิบเอ็ดบ่
ประมาณนี้แหละ
อืม
ที่ผมบอกไป
อืม
เออ
บ้านนี้แบบ ที่รถน้ำทางไปก็เย้าควักถามเคยได้น้ำ
อ่าก็เจ้าก็ดี
ผู้ละสี่สาหาร้อยผู้ละพันสองพันเพิ่นก็ได้ถาม วันนี้ตัวไหน ผมก็บอกเพิ่นไปเปิด บัตรเจ้าของก็ไปซื้อกัน
โอ
เออ
แต่ว่ายายมันบ่ตัดให้แล้วก็
้
เออเออ
เราบ่ขึ้นให้อีก
โอ
มันก็เลย
้
เฝ้าไปเลยว่างั้น
โอ้
อืมอืมอืม
โว้ยโว้ยโว้ยเจ้
เลขได้แต่ว่าเงินบ่ได้
เออ
ครับ
อืม
ได้เลขแต่หันบ่ได้บ่ได้เงิน
อืม
ก็คือบริตัดสองตัวมันบ่
บ่ได้บ่ได้ตัดสองตัวบ่กันคำว่าตัดสองตัวต้องขึ้นอีกตัวหนึง
อ่า
เออ
โอ้
คันลักร้อยขึ้นอีกตัวหนึงนี่โอ้ย
เออ
โป๊ะเลย
อืม
เออมันสามตัวแตกว่าเถอะ
เออ
ครับ
แล้วปานนั้นก็ยังแตก
อันนี้มันนั่นผมบอกย้ายย้ายย้ายว่าซั่นบัตรสุดท้ายบัตรสิทีสิขึ้นรถเอาดิ
อืม อ่า
เออ
ซื้อเลขเจ็ดสี่สามให้แน่ว่าซั่น
โอ้
เราก็ลงไปซื้อปั๊บเราก็บอกนั่นนะเราซื้อแต่ตัวผมบอกได้เราก็บ่
อ่า อ่า
โอ
ตัดสองตัว้เด้
เอาตามนั้นเลยเนาะ
เออ อืม
พ่นเพิ่นไปเอาห้าศูนย์เพิ่นมัน
อ่า
โอ้ยว่าซั่น
อืม
เอา
เอาบุญมีแต่กำบัง
เออ
แสดงว่า สองงวดผ่านไป
เออ
วันนี้ต้องได้ละบัดนี้
เพราะว่าปูว่าจะให้สามงวด
แม่นอืม
ก็เกือบสิได้ได้คำผู้เอาเป็นได้ได้บางหัน
เนาะ
โอ
แต่ว่าผู้เขาจะเอาเป็นเขาจะยังได้เนาะ
้ เขาเจ้าได้ คนละจักแสนกว่า
ต้อง อันเมียผู้ช่วยบรรณพังเพิ่นได้ แสนกว่าคนนี้
โอ
โอ้้
ผู้ขี่ไล่อีหลีเนี่ยสี่ห้าหมื่น
โอ
โอ้ปูบ่ได้
้
ครับ
ปาดตัว
ป้าโทษ
เขาเจ้าได้ บ่แม่นว่าบ่ได้
อืม
อ่ะ
เพิ่นเพิ่นก็ถามผมผมก็บอกไปก็ยังนั่นผมลงคลิปนี่แหละ
อืม เออ
เออ
บอกไป ก็มีเท่านั้นเท่านั้นเห็นว่า
ผู้ใดโบก โบกรถก็คือบอกหมดทุกคน
บัด
อืม
เรียกออกแล้วย่างไอ้ขี่รถไปไปจอด ได้ว่าพอได้แสนกว่าสันบู๊
โอ
ยว่า
โอ้้
มานี่ไปถามอีกผู้นึง ข่อยก็ได้ตัวเจ้าลงปากกันละว่าสัน
เออ
แต่ว่าข่อยคืนเอาว่าสัน
โอ้สามตัวเลยนั่นน่ะ
โอ้ ครับมันคืนเอา
เออ
ปาดตัว
อ้าวโธ่
เพราะว่าผมบอกเพิ่นว่าอันเลขผมมันสิลงตัวหนึงขึ้นตัวหนึงเด้อ
โอ้ทั้งนานี่
คันคันถอยคือถอยลงคันขึ้นคือขึ้นตัวหนึงลงตัวหนึง
เออ โอ
อื
ขั้นขึ้นขึ้นขึ้นด้านหน้าแม่นบ่
ครับขึ้นด้านหน้า
อ่า
อืมตัวหลังนี่นิ่ง
ตัวหลังนี่อยู่
เออ
โอ้ คือผู้มันเคยเห็นสัตว์
เออ
แต่ว่างวดนี้ก็ว่ามันว่าคักอยู่ดิ
ฮะ
โอ้
ฮะ
งวดนี้ก็ว่าคักอยู่ดิ
คักคัก
แต่ว่าหัน ไตเติ้ลไปก่อน
เออ
แล้วมันเป็นได้ไหน
เพิ่นมาว่าจังไหนให้ฟัง ค่อยว่าได้ไตเติ้ล
เออ
เอาไปสามโตก่อน
อืม
แล้วก็สองโตก่อน
อือ
นี่คือตองหวัดเด้อ
เออ
ตองหวัด
อืม
โอ้ตัวหมัดเลยมันสิโค้ง ไปไปเลยดิ
เออมันมันเครื่องงวดเลย
มานี่
เออ
ดิ
ฮะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
โอ้ยวันที่เก้าบ่ดิ
ง่าย สิเก้าแล้วเด้
เก้า
เออ
เก้าสิบแล้วเด้อีกบ่กี่มื้อเด้
เออ
สิบหก
อ่า
เอออีกแค่เจ็ดมื้อคนดิอาทิตย์หนึง
อืม ผมเฮ็ดแต่งานผมก็ลืมหอนมือหอนวันเนี่ย
อ่า
<laughs>
<laughs> ตื่นขึ้นมานี่คันผมบ่รอแน่นี่ผมไปแล้วเด้
โอ
แต่ง้เจียงขึ้นรถผมไปแล้ว
อ่า
โอ้แสดงว่ามื้อนี้
เด้
อ่า
มีนัดไปบ่ได้
ก็ว่าพอ
เออ
เดี๋ยวสิไปหาว่าซั่น
เออ
อ่าอ่าอ่า
คันเกินสามโมงไปนะ
เออ
หมดสิบ
ผมบ่อยู่เด้อผมออกงานแล้วว่าซั่นดอก
เออเออ
อืม
หาอยู่หากินแล้ว
ก็ยังว่า
เออ
กำลังฝนมีได้ดวงนึงโอ้พอไหวมาแล้วบ่าย
อ่า
อืม
ปวดซะ
เออ
เป็นจังไดเป็นจังไดแต่ปู่เพิ่นมาบอกบ่หรือว่าจังไดที่เป็น
อืม
งวดนี้นะ
เออครับผม
เออ
ระวางสิ
ฮะ
มึงไปเบิ่งนู่นหานะว่าซั่น
ฮะ
เอ้าไปเบิ่งหยังหรอว่าซั่น
นี่ยังไง
ไปเราบอกเบิ่งแล้วว่ามีคนตายสามคน
อ๋อ
โอ้ อยู่ไสอยู่ที่ศานี่
ผู้ชายเบิดดิ
อยู่ที่ศานี่บ่
บ่ตายจักตายอยู่ไสแต่ว่าหั่นนอนตาย โอ้เว้ากันอยู่ดีๆเป็นหยังคือสิตายไวแท้ว่าซั่น
อื
โอ้
ม
โอ้ผมก็ว่าสาม สามศูนย์ถึงสามสองนี่
คนตายผู้ชายผู้หญิงตาย
ผู้ชายผู้ชาย
ทั้งสามทั้งสามคนเลย
ไว้ ตายเบิด
ตายหมด
ตายทั้งสามคนเลย
อืม
ว่าสามศูนย์กับสี่ศูนย์ สี่ศูนย์นี่แหละ
โอ้
ผมมาหาศูนย์พุ่นละเพราะว่ามันผู้ชายไหม
เออ
อ่ะ
ผู้ชายสามคนไหม
เออ
ผู้ชายตายสามคน
อืม
ครับ
อ่า
ศูนย์ห้าสามเลขสามตัว
โอ้
อืม
น่ะ
ศูนย์ห้าสามหรือห้าสามศูนย์
ก็แล้วแต่มองหันนะผมบอกไปลงปากไปจังซี่แหละก็เอาไปเลย
เออ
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 <laughs>
ศูนย์ยังก็
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสามเออเอา ศูนย์ห้าสาม นะครับ เอฟ ซี ครับผม
ไปเบิ่งนู่นติ
ไปเบิ่งนู่นนั่นว่าซั่นสิเบิ่งไปมึงไปเบิ่งนู่นว่าซั่น
อ่า อ่า
เอ้า ไปเบิ่งหยังมาว่าซั่นไปเบิ่งแล้วมีแต่ผู้ชายนอนตายเฮียงกันอยู่
เออ
โอ้
ผู้ชายไว้กลางคน
บ่ฮู้จักจักคนแม่นบ่ครับ
มันมันก็น้ำหนา น้ำน้ำหาอยู่เดียว
อืม
ปะ ผู้ชายน้ำหาสามคน
อ่า
ศูนย์ห้าสามวะ
เออมันก็สามอยู่แล้วครับสามกับสามอยู่แล้ววะที่
ครับตายเด้ตายกับศูนย์เด้
ตายมันก็ศูนย์นี่แล้ว อืม
สองตัวเอาไปเลยสิบสี่
เออ
เออมาได้ใส่สิบสี่บัดนี้
อืมเอาไปรถสิบสี่
เออ ว่ายอย่าเว้าเล่นนี่
บ่ได้เว้าเล่นเว้าของแท้เด้
ไปแค้นอีหลีเด้ว่าหั่น
เอ้า
บ่แค่นี้จุกอยู่แล้ว
แม่นแล้วมันสิมางวดนี้
เออ
มันสิมางวดนี้
ตี้
เออ สองตัวนี้เป็นล่างบ่
เออ
ล่างครับ
ล่างสิบสี่
ล่างอย่างเดียวเลย
โอ
โอ้
้
คันผู้มั่นใจ
อืม
อ่า
แต่ว่าคันผมนี่ผมก็อยากขึ้นลงไว้อยู่นะเพราะว่ามันมัน
เออ
อ่า
มันเสียน แบบว่ามันสิเสียหาย
เออ
อ่าอ่า
เอออย่ามัน
<laughs> คือยังย้ายว่าตัดให้ผมมังหันละ
การผิดพลาด
ครับ ผมก็ต้องขึ้นต้องลงอยู่แล้ว
อืม
มันสิแม่นบันไดมันสิดีบันไดผมก็ต้องขึ้นลง
อืม กันไว้เนาะ
อืม
กันไว้
กันไว้สลับพร้อมพี่น้อง
อืม
เนาะ
ขั้นซื้อเลขบ่กลับมันตับแตก
เออ
อืมเนียนเนียน
อันสิบสี่มันเป็นจังไดมันมีที่มาบ่ครับ
สิบสี่น่ะ
เออ
อ่า
เล็กน้อยมาเถียงกัน
โอ้
อันเลขออกตัวไหนวะสั่น
โอ้
มันออกสามสองเฮ้ยมันออกสิบสี่วะสั่นมันออกหนึ่ง้สี่วะสั่น
โอ โอ
อ้าว
้
มันวางสิมันเถียงกันได้เล็กน้อยเล็กน้อยประมาณ
เออ เออ
เล็กน้อยประมาณอยู่ปห้าหรือมปหก
โอ
เอ้า
้
บ่แม่นเด็กน้อยน้อยๆดิ
โหได้สิบสามสิบสี่ปีนี่
หมอน
ครับ
โอ้พอดีเลยเนี่ย
เด็ก เด็กน้อย
เออ
มันเถียงกัน
เออ
เออ
เรียกออกตัวไหนวะสั่นโอ้ยมันออกสามสองเฮ้ยมันออกสิบสี่ผุนมาสั่น
โอ้ยสามสองก็ยัง้ถิ่มตัวนี้
โอ เออทิมบ่ได้เดี๋ยว
มันเว้ากันจังซี่
เออ
มันเถียงกันไปเถียงกันมา
เออ
เออ
ผมได้หูเมีย
ผู้ใด
โอ
โอ้ย้เด็กน้อยมันเถียงกันจังซี่มันสิเอากูแบบใดอีกเนาะว่าซั่น
เอาบ่ได้ยินสรุปซะว่ามันดอกอะไรแท้แม่นบ่
มันก็บ่ได้แบบว่ามันเถียงกันมันออกสามสองว่าซั่นบักหนึ่งพันเถียงว่ากูเห็นหนึ่งสี่ว่าซั่นมันออกสิบสี่ว่าซั่น
อ่า เออ
โอ้
เออ
อืมเอา
บักหนึ่งออกสามสองบักหนึ่งออกหนึ่งสี่
ครับ
เออ
อืมเอาเอาไว้ทั้งสองเลย
เอาไว้ทั้งสองเดี๋ยว
อืม
มันวางสิ
พี่น้อง
อืม
แต่ว่าก็แล้วแต่สิเขียนลงว่าผม
เออ
วันนี้ก็เอาไปตั้งแต่สามตัวกับสองตัวสิบสี่คนพ่อสักวันสามสองไว้ที่หลัง
เออ เออ
อ่ากันกันกันไว้จังหน่อย
เออกันไว้ก่อนเออกันไว้ก่อนอืมจังได
อ่า
นี่แหละ
ก็ต้องลงไปวันนั้นหมดไว้
เพราะว่า
โอ
อืม้
ยว่าซั่นเนี่ย
มันได้ยินแล้วเนาะ
เออได้ยินนะเนี่ย
มาเถียงกัน ป้องแป้งป้องแป้งเนี่ยว่าเลขออกเลขออกตัวไหนเลขออกสามสองว่าซั่น
เออ
เออ
อืม
สามสองได้ยังไงกูเห็นหนึ่งสี่กูเห็นมันออกสิบสี่ว่าซั่น
โอ
โอ้ยืน
เถียง
้
ยันไปนั่นเลย
กันไปเถียงกันมาจนสิตีกันเนาะ
เออ
เออ
ผมเลยหูเมีย
โอ้
โอ้ว่าซั่น
โอ้ยืนยืนยันได้ที่
มันวางสิเลยดิ
คันมันเลขหลายตัวหลายก็ขึ้นยาก
ผมบ่อยากให้เสียเงินหลายผมก็บ่อยากเสียเงินหลายคือกันนี่
เออแม่นอีหลีนั่นแหละ
ลงทุนไปให้มันได้โลดไปจังซี่
อืม อืม
คันบ่มั่นใจเฮาก็บ่ลง
แม่น
เอาไปแล้วนี่เบิ่งไปแล้วนี่ฝัน
เอา
หรือบ่ฝัน ก็เสียมึงก่อน
อืม เออ
คันเป็นตะรุ่นก็รุ่น ถ้าบ่เป็นตะรุ่นก็บ่ต้องรุ่น
เออ
อ่า
มักกะจัดขัดกะผ่านแม่นบ่
ครับ คือที่มาของผมก็มาจังซี่วันนี้นะ
เออ
อืม เอาแต่ว่าสองตัวน่ะ เด็กน้อยมันมาเถียงให้ได้ยิน
เออ
อ่า
เถียงหน่อยมาเถียงกันได้ยินมันมาเถียงกัน
ครับ
เรียกตัวนี้ว่าซั่นบางนี้ถามบางนี้ถามไปก่อน
อืม อืม
แต่ว่าเด็กน้อยก็อยู่สิปห้ามปห้าปหก
เออ
ก็บ่แม่นน้อยลงมาก็นั่น
เอออายุสิบสามสิบสี่ปีพอดีละ
ประมาณนี้ล่ะ
บ่หาบกก็สิบสี่สิบห้าปีเด้อเนาะสิบสี่ปี
เฮ้ยกูเห็นหนึ่งกับสี่มันออกสิบ้สี่ผมว่าซั่น
โอ เออ
อืม
เอา
อืม
มันออกสามสองเถียงกันอยู่หั่นล่ะ
เออ
เถียงไปเถียงมาสิว่างมวยกันซะ
เออ
อืม
ผมละหูเมียซะบัดนี้เอ้า
เออโอ้
มันก็มาเถียงกันซะเด็กน้อยมื้อนี้ว่าซั่น
เออ
อันนี้คือ คือฝันตัวนี้เนี่ย ผมก็ยังบ่ทันมั่นใจหรอกแต่ว่าก็
อืม
ให้คิดเบิ่งเอาแล้วก็เสี่ยงเบิ่งเอาแต่ละคน
เออ อืม เออ
ผมก็เสี่ยงมันคือกันล่ะ แต่ละงวด
สุขมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลยครับ เอฟ ซี ครับผม
เฮงๆปังๆครับผม